อิงอิง เปิดใจประเด็นร้อนฉ่าสาเหตุระบายถึงคนที่บวชอยู่ เคยมีกระแสร้อนแรงมาสักพักก่อนทุกอย่างจะเคลียร์และจบลงไปสำหรับประเด็นของอิงอิงอิงณภัสร์ โอภาสสิริรัตน์ที่ตอนนี้ดูเหมือนจะมีเรื่องราวให้ถูกพูดถึงอีกครั้ง หลังจากที่เธอโพสต์คลิปลง ติ๊กต็อก ระบายถึงคนที่บวชอยู่ให้ตนเปิดบริษัทจนโดนเรียกเก็บภาษีตนนั้นไม่ค่อยมีความรู้เยอะมากเกี่ยวกับเรื่องภาษี หลังจากเกิดเรื่องตนต้องการที่จะปิด แต่ก็ยื้อมาถึงทุกวันนี้ วันนั้นมีคนโพสต์พอดีว่าเป็นคนพูดตรงๆ ไม่ใช่หรอ ทำไมไม่ออกมาพูดล่ะ ก็เลยอารมณ์ขึ้น อยากออกมาชี้แจงตรงนั้น ถามว่าฝั่งเขามี feedback กลับมาไหม ก็เขาส่งมาแต่ก็ไม่แน่ใจ เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ ทางบัญชีเคลียร์กันอยู่ ก็ให้เข้ามาคุย ก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องภาษี แต่ยังไม่สำเร็จ เรื่องตัวเงินที่ว่าค่างานก็ไม่จ่าย ค่าบริษัทนี้ยังจะให้เราเปิดอยู่อีกหรอ ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้จ่าย ขอบคุณหลายคนที่เข้าใจให้กำลังใจ อยากให้นึกถึงคนโดนบ้าง ตนเป็นซึมเศร้าด้วย ตนไม่อยากออกมาพูดว่าโดนอย่างนั้นอย่างนี้ มันสะสมมาเรื่อยๆ จนมันจะไม่ไหว